ตอนนี้จะมีอาหารอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่าเป็นกลุ่มที่ทำให้คนไทยเจ็บป่วย คือกลุ่มเรียกว่าอาหารหมู่โปรตีน ในอาหารหมู่โปรตีนเนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นปัญหาอย่างยิ่ง เพราะเรื่องหมู่คาร์โบไฮเดรต ก็จะได้รับคำแนะนำที่ตรงกันและเป็นประโยชน์ คือให้งดรับประทานน้ำตาล แล้วก็ลดการกินแป้งลง แต่อาหารหมู่โปรตีนเนี่ย ยังไม่มีคำแนะนำอย่างเหมาะสม สำหรับความรู้โดยทั่วไป โดยเฉพาะยิ่งความรู้ในโรงพยาบาล ซึ่งถือว่าเป็นความรู้แหล่งสำคัญ วันนี้เนี่ย ผมได้สรุป เอาแนวอาหารโปรตีน ที่ชาวฮันซาใช้รับประทาน แล้วไม่เจ็บป่วยชาวฮันซาไม่เป็นโรคภูมิแพ้ ไม่เป็นโรคแพ้ภูมิไม่เป็นโรคพุ่มพวง ไม่เป็นโรคมะเร็ง นะอายุยืนยาว เพราะเขากินโปรตีนถูกชนิด บนหน้าจอเนี่ยผมมีอยู่5กลุ่ม จะใช้คำบรรยายประกอบ เพราะว่าคนที่อยู่ไกลๆอาจจะมองไม่เห็น ผมเริ่มที่กลุ่ม5ก่อนนะครับ คือเรียงลำดับ ให้เข้าใจตามที่ชาวฮันซาเลือกรับประทานโปรตีน ชาวฮันซาเนี่ยเป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นชาวฮันซานี้ไม่กินเนื้อหมู มุสลิมทั่วไปกินนมวัวได้ แต่ชาวฮันซาเนี่ยเนื่องจากอยู่เชิงเขา เขาเลี้ยงแพะจามรี เขาเลยเปลี่ยนมากินนมแพะ แทนที่จะกินนมวัว ถ้าชาวฮันซาเลี้ยงวัวกินนมวัว อาจจะไม่ได้อายุยืนแบบนี้ไม่ได้สุขภาพดีแบบนี้ เพราะนมวัวเป็นอาหารผิดประเภทสำหรับมนุษย์ แล้วนมแพะ ทำไมไม่เกิด เพราะว่านมแพะเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับนมมนุษย์ คือมีโปรตีนชนิดเดียวกันเรียกว่าแอลบูมิน ส่วนนมวัวเนี่ยมีโปรตีนที่เรียกว่าเคอร์ซิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยยากเน่านานเกิดของเสีย หลายคนอาจมีประสบการณ์เรื่องกินนมวัวแล้วขึ้นผื่นขึ้นคันท้องเสีย อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นไว แต่ถ้าระยะยาวเรามีความเสื่อมของร่างกายเกิดโรคแพ้ภูมิหรือว่าโรคมะเร็งเนี่ย เราย่อมไม่สามารถ สังเกตได้ แต่ผมใช้ งานวิจัยและก็ตัวอย่างกลุ่มคนเป็นจำนวนมาก ที่หลายคนเลิกกินนมวัวแล้วสุขภาพดีขึ้นเลย อาการแพ้อาการคันหาย แต่เรื่องมะเร็งหายเนี่ยมันคงไม่ได้แค่เลิกนมวัว ครับเราอาจจะต้องทำอย่างอื่นต่อ เพราะฉะนั้นชาวฮันซาก็โชคดี เขาไม่ได้มาเรียนรู้จากผม ผมเรียนรู้จากเขา ว่านมเนี่ยเป็นอาหารที่ไม่เหมาะสำหรับคนไทย ฝรั่งนี่เขากินนมวัวมาเป็นหมื่นปีแล้ว เขาเริ่มปรับระบบการย่อยแล้ว คนไทยเรามาเพิ่งกินมาเมื่อไม่กี่สิบปีนี่เอง เมื่อระบบการย่อยเรายังมีปัญหาอยู่นะครับเพราะแนะนำให้งดอาหารโปรตีนกลุ่มนมวัว หลายคนเริ่มวิตกจริต ไม่ได้วิตกจริตสำหรับตัวเองครับสำหรับลูกหลาน เพราะลูกหลานไม่ได้กินนมวัวเหมือนลูกหลานชาวบ้านกลัวลูกหลานจะโง่ จะตัวเล็ก ไม่จำเป็นเลย เพราะเดี๋ยวเรามีโปรตีนกลุ่มอื่นๆที่กินได้แต่เด็กเล็กเลย นะเด็กอายุขวบแรกเนี่ยกินได้เลย โดยไม่ต้องไปใส่นมวัวนมขวดนมกระป๋องนมกล่อง ใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ คนไทยเรางด ต่อมาก็ข้อ4ฮะสีน้ำเงิน อันนี้คือการเลือกรับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ชาวฮันซาไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะฮะ เขาเลี้ยงแพะแต่ว่าไม่ได้กินเนื้อแพะ ชาวฮันซากินไก่ แต่ว่าไม่ได้กินไก่เป็นอาหารหลัก เพราะเขาไปเลือกกินข้อหนึ่ง คือกินไข่ไก่เป็นอาหารหลัก เพราะเขาเลี้ยงไก่ไว้กินไข่ เพราะฉะนั้นไข่ก็เป็นโปรตีน ทางเลือกของชาวฮันซา ซึ่งเนื่องจากเขาไม่ได้ร่ำรวยมากเขาก็กินไข่ ต่อคนวันหนึ่งประมาณสักฟองสองฟอง ไม่ได้กินเยอะแยะเกินไป แล้วก็กินเนื้อไก่ไม่มาก ต้องรอไก่มันหมดอายุก็ถึงจะได้กินไก่ เพราะฉะนั้นสัดส่วนโปรตีนก็เลยพอดี จริงๆชาวฮันซาเสียเปรียบคนไทยนะฮะ เรามีเนื้อสัตว์ประเภทปลา ชาวฮันซาได้กินน้อยกว่าเรานะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขากินไม่ผิด ชนิดและก็จำนวน เนื้อสัตว์เขาก็เลยไม่ก่อเรื่องก่อโรค จำเป็นภาพง่ายๆก็แนะนำให้กินสัตว์เล็ก สัตว์น้ำสัตว์ปีก แต่ต้องจำต่อยข้อหนึ่งครับอย่ากินเยอะไป บางคนกลับไปก็เลยเปลี่ยนตั้งท่า กินปลามื้อละตัวใหญ่ๆมื้อละเป็นโลเกินอีกนะครับ ทุกอย่างวางอยู่เป็นความพอดี วันนี้เราเลือกสิ่งที่มันดีก่อน ดีต่อสุขภาพ ทำไมไม่แนะนำให้กินเนื้อสัตว์ใหญ่กินเนื้อหมูเนื้อวัว เพราะมันเนื้อเหนียวย่อยยากเน่านาน นอกจากนั้นสัตว์ประเภทนี้ มันเป็นสัตว์สายพันธุ์ใกล้ชิดกับมนุษย์ มนุษย์เราก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ดังนั้นสารพิษสารก่อมะเร็งต่างๆย่อมส่งต่อถึงเราโดยตรง ชาวซาก็ไม่กินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ชาวฮันซากินโปรตีน3ข้อข้างบนครับคือกินโปรตีนจากไข่ กินโปรตีนจากเห็ด และก็แน่นอนในคลิปบอกไว้ชัดเจน คือกินโปรตีนจากธัญพืช ประเภทถั่วต่างๆ คนไทยเราก็กินนะฮะเรามีการแปรรูปเป็นเต้าหู้นะเป็นโปรตีนเกษตร อันนี้ก็รับประทานได้ แต่แนะนำให้ กินในปริมาณซึ่ง ไม่เกิน ตอนนี้เท่าไหร่ไม่เกิน นะโปรดฟังนะครับ ห้องนี้มีใครอายุไม่ถึง20มีไหม ไม่มีนะ อายุไม่ถึง30มีแล้วนะฮะอายุไม่ถึง30ใครอายุเกิน30หมดแล้วฮะ เป็นประชากรส่วนใหญ่ของห้องนี้นะโอเค เพราะฉะนั้นคนที่อายุเกิน30แล้วเนี่ย ไม่ควรกินโปรตีนเบอร์1 2 3 4เอา4เฉพาะที่ขีดเขียวนะตัดเล็กนะ เกินกว่า500กรัมต่อวัน นึกออกไหมฮะ500กรัมต่อวันคือเท่าไหร่ ภาษาชาวบ้านก็คือ5ขีด นึกไม่ออกอีก5ขีดคือเท่าไหร่ นึกไม่ออกก็ลองไปชั่งปลาชั่งไข่ดูสำหรับไข่เนี่ยผมชั่งมาให้เสร็จ ไข่ไก่ฟองหนึ่งเนี่ย70กรัมไม่ถึงขีดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไข่เป็ดเนี่ยฟองละขีด เพราะฉะนั้นถ้าเทียบส่วนเป็นไข่เป็ดเนี่ย เราไม่ควรได้โปรตีนจากไข่เกิน5ฟองต่อวัน แต่ถ้าเรามากินไข่5ฟองแล้วเราต้องงดอย่างอื่นหมดเลยนะ ไม่งั้นมันจะเกินแล้ว อย่างเช่นถ้าปลาช่อนเนี่ย เอาปลาดุกแล้วกัน ปลาดุกเนี่ยตัวหนึ่งประมาณ3ขีดปลาดุกตัวกลางๆเนาะ อันนี้ประมาณ3ขีดถ้าปลาทูก็ประมาณขีดครึ่งถึง2ขีด สัดส่วนประมาณเท่านี้นะครับ แต่ถ้าปลาช่อนตัวใหญ่ในครึ่งโล ท่านกินปลาช่อนตัวนึงเนี่ยท่านต้องไม่กินอย่างอื่นละ โปรตีนในวันนี้ อันนี้คือภาพโดยประมาณ ทำไมเราถึง ต้องจำกัดปริมาณโปรตีนฮะ เพราะว่ากินโปรตีนก็จะมีของเสีย ย้อนกลับไปตอนต้นชั่วโมง มนุษย์ไม่สามารถย่อยโปรตีนได้ที่กระเพาะอาหาร เราไปย่อยที่ลำไส้เล็กส่วนสีน้ำเงินส่วนกลาง ซึ่งอันนี้มันมีสภาพเป็นด่าง มันเลยย่อยโปรตีนได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินชนิดที่ย่อยง่าย เราก็กินในปริมาณที่ย่อยทัน พอถ้าเกิด มันย่อยไม่ทันมันก็จะเน่า เน่าก็จะเกิดโรคอีก อันนี้ก็คือหลัก ในการเลือกรับประทานโปรตีน แล้วก็หลักเบื้องต้น ในการควบคุมปริมาณ เพราะว่าถ้าผมไม่พูดให้ควบคุมปริมาณเนี่ยกลับไปท่านก็จะเข้าใจผิด คิดว่ายิ่งกินเยอะยิ่งแข็งแรงก็จะไปกินเยอะๆซึ่งไม่เหมาะสม สรุปท่านกิน สลับไปสลับมากินไข่กินปลากินเห็ดกินถั่วกินเต้าหู้นะครับเลือกเมนูที่เหมาะสม แต่ให้ดูที่ปริมาณต่อวันด้วย ตอนนี้ปัญหาต่อมา ก็คือเวลาหลังอายุ30เนี่ย เรามักจะมีอวัยวะที่ไม่สมบูรณ์ สองอวัยวะที่อาจจะไม่สมบูรณ์ก็คือตับกับไต ไตก็จะเริ่มเสื่อม พอเริ่มเสื่อมเนี่ยท่านต้องลดปริมาณโปรตีนลงด้วย ซึ่งอันนี้จะอธิบายลึกไม่ได้เพราะว่าท่านอาจจะไม่ได้ตรวจสภาพไตมาก่อน คนที่มีไตสมบูรณ์เขาเรียกว่าไตระดับ1เป็นไตปกติอันเนี้ย ถึงจะมีสิทธิ์กินโปรตีน5ขีดได้ แต่พออายุเกิน30เนี่ย ขึ้นยิ่งขึ้น40 50 60ได้แล้วเนี่ย น้อยคนฮะที่จะมีไตระดับ1อย่างดีก็แค่ระดับ2คือมีค่าเลือดผ่านไตไม่ถึง90แล้ว อันนี้ท่านต้องลดปริมาณโปรตีนลงแล้ว เหลือไม่เกิน4ขีดต่อวัน แล้วหลายคนอาจจะกินยาเยอะ นะ แล้วก็ไม่ใช่กินเค็มเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เค็มไม่ใช่ปัญหาหลัก ปัญหาที่ผมเจอจากการรักษาผู้ป่วยไตเสื่อมไตวายคือกินโปรตีนมากเป็นอาหารหลัก แล้วก็กินยามากกินยาเป็นอาหารหลักอันเนี้ย มันจะทำให้ไตเราเสื่อมไว ถ้าเราได้ตรวจสภาพไต เราต้องถามหมอเลยว่าเราไตระยะไหน ถ้าสมมุติว่าเราไตระยะ3เนี่ย เราต้องลดโปรตีนลงเหลือ3ขีดแล้ว อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ เพราะว่าพื้นฐานอันนี้ถ้าท่านไม่ได้ ควบคุมปริมาณโปรตีนให้เหมาะสมเนี่ย ไตท่านจะเสื่อมเร็วแล้วเข้าสู่ภาวะไตวาย ซึ่งเป็นปัญหาที่เรียกว่าสาหัสมาก ท่านต้องเป็นผู้พิการนะฮะต้องฟอกเลือดตลอดชีวิต ทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ครอบครัวเดือดร้อน อันเนี้ยถ้าท่านรู้ตัวทัน ท่านตรวจสภาพไต แล้วก็ลดปริมาณโปรตีนลงอย่ากินเกิน นะอย่าท่องคาถาว่า กินมากแล้วดี กินมากแล้วแข็งแรงกล้ามเนื้อแข็งแรง เด็กๆก็จะอัดโปรตีนอัดนมวัว อัดอะไรเยอะๆซึ่งจะสร้างปัญหาในอนาคต จึงทำให้ประเทศไทยเรา มีคนก้าวเข้าสู่ภาวะไตวายเร็วมากประเทศหนึ่งในโลกเลย บางคนอายุ30กว่าไตวายแล้ว นะซึ่งจะต้องฟอกเลือดไปอีกหลายสิบปีเป็นปัญหาอายุ30กว่าเป็นมะเร็งแล้ว นะซึ่งไม่ควรเป็น ซึ่งเรื่องเหล่านี้ ถ้าเราไม่แก้เรื่องระบบความคิด เรื่องการรับประทานอาหารให้ถูกต้อง ปรับทัศนคติใหม่ นะในเรื่องของการกิน ให้ถูกชนิด แล้วก็กินให้ถูก จำนวนปริมาณ ตามอายุที่เราเป็น ตามสภาพร่างกายที่เรามี มันจะเกิดปัญหา แล้วก็เกิดโรคจากการกินเกิน เราไม่สามารถใช้ยา ไปรักษาโรคจากการกินเกินได้ มีวิธีเดียว ที่เราจะรักษาโรคกลุ่มนี้ก็คือการกินไม่เกิน ไปปรับความคิดใหม่ ไม่ใช่พออายุ 60-70 กินอาหารไม่ค่อยลงแล้วกินนิดกินหน่อยก็อิ่ม เป็นโรควิตกกังวลเรื่องขาดอาหาร ผมไม่เจอคนขาดอาหารแล้วป่วย คนอายุ 60-70 กินอาหารน้อยมานานมากไม่ค่อยเจริญอาหารเลย เดินมาเนี่ยหุ่นนางแบบเลย นะครับ น้ำหนักตัว 45-50 โล เดินมาแล้วบอกกินอะไรไม่ค่อยลง ป้าอยากเจริญอาหารอยากจะอ้วนเหมือนเพื่อนข้างๆผมบอกป้าคิดใหม่ เนี่ยหุ่นแบบเนี้ย มันจะไม่ป่วย ส่วนป้าข้างๆที่เอาเป็นนางแบบเนี่ยต้องลดน้ำหนัก นะเพื่อจะได้ไม่ป่วย ต้องปรับแนวความคิดใหม่ เราเป็นโรคจากการกินเกิน ท่องคำนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่กินเยอะดี กินอย่าเกินความสามารถที่ร่างกายมันจะย่อยและใช้ทันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้คือหลักการกิน